น้องอูเป็นไงบ้าง
งาม
ถูกใจไหม
ถึกใจ
ถูกใจใช่เลยนี่แหละคือสวรรค์บนแม่ฮ่องสอนที่เขาบอกว่าสวยที่สุดในแม่ฮ่องสอนนะตอนนี้นะ
ว้าว Amazing
แหลกด้วยแหลกด้วย สิ่งที่ม่อนอยากกินมาแล้ว พวกเดียวกันเอง
เนี่ย
เออ
ใฝ่ฝันมานานแล้วนะแบบเนี้ย
นี่น้องอูอยากกินไงเลยเปลี่ยนให้จากเป็นต้มจืดก็เป็นต้มไก่ดาว
ปกติกินแต่ข้าวเหนียวไม่กินข้าวเจ้า
เออกินนะกินได้ก็ดีใจ กราบสวัสดีทุกท่านที่ติดตามชมการเดินทางของผมของอันแน่ทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ความสุขอยู่ที่การเดินทางครับวันนี้ผมอยู่แม่ฮ่องสอนกับบรรยากาศที่มีหมอกปกคลุมโอ้โหแบบ feel แบบ ความสดชื่นความ อยากจะให้ทุกคนได้มาเห็นกับตาตัวเองก็คือต้องมาให้ได้ครับแม่ฮ่องสอน
สบายดีเจ้า
แล้วก็สวัสดีสาวลาวครับที่มาเที่ยวแม่ฮ่องสอนครั้งแรกนะ
ไปแล้ว
น่ารักมากน้องอู เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำ เอ่อนางเอกของพี่ก่อน
สวัสดีค่ะ
หญิงม่อน <laughs> เปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว อันนี้คือเราอยู่กันตรงบริเวณโซนที่เป็น ที่ไหนน้องม่อนบอกน้องอูหน่อย
เขาเรียกอะไร
<laughs> ปางตอง
<laughs> ปังตอง
เออ ข้างบนมีเดือนประทับแรม
อ๋อ
นะครับ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้อยู่ตรง เราไม่ได้มาที่นี่ เราจะไปที่บ้านรักไทย โดยที่น้องม่อนเนี่ยเขาอยากจะกิน หมู
ไงแม่แน่
อ่ะกินอะไรนะหมูอะไรนะ พี่ก็จะกินหมูจ้ะ
ขาหมูไงแม่แน่
หมูน่ากินมากวันนี้ลองดู
ไม่ได้กินขาหมู
<laughs> เข้ามาใกล้หน่อย อันนี้คือเขารุ่นเดียวกันนะครับ เป็นเพื่อนกัน
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อน้องน้องอูเออน้องอูจะได้กินขาหมูเคยกินไหมขาหมูพันปี
อายุทำกัน อร่อย เคยกินแต่ ต้อง ขา ต้องอยู่พันปีถึงจะได้กิน
เออ
แต่บ่ได้กินแล้ว
เออ อร่อยอร่อย
อร่อย
เออม่อนชอบกินดูหุ่นม่อนเป็นหลัก อืมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะได้พาขึ้นไปชมวิวของบนบนบ้านรักไทยที่เป็นจุดชมวิวถ้าสมมติทางไม่ลื่นนะแต่ว่าอาจจะลื่นแล้วเพราะฝนตกตลอดตั้งแต่เมื่อคืนนะครับถ้าแม่งก็อาจจะแบบเดินเล่นบ้านรักไทยสวยอยู่ว่าไงจ๊ะ
มอกมอกลง
หมอกเออหมอกลงงามมาก
ตั้ม
อืม
เพราะว่าเขาอยู่สูง ตอนนี้เขาอยู่สูง
อืม อากาศดีไหม
อากาศดี
อูมาอยู่หลายวันแล้วแต่ว่าพาอูเที่ยว แต่ว่าครั้งนี้คือพี่อยากพามอนเที่ยวได้ไงเพราะมอนเนี่ย
แล้ว
เอ่อทำหน้าที่ที่ดีมากเลยที่อยู่แม่ฮ่องสอน
ไปแล้ว
นะ ทำหน้าที่อะไรพี่มั่งไหนบอกหน่อยดิ
อะไรไปเนี่ย
ทำหน้าที่อะไรพี่มั่งที่อยู่แม่ฮ่องสอน
นอน
นอนอย่างเดียวนอนก็กิน
นอนก็กิน
เออ
เด็กดีไงแม่แน่
เออเด็กดีของพี่แน่ด้วย เตรียมตัวโดนด่าได้เลยเด็กดีพี่แน่
เสียอย่างเดียวมา
อะ
เสียอย่างเดียว
คือ
มาบ่ตามนัด
มาไม่ตามนัดสักครั้งอ่ะต้องได้ยิงม่อนละ
พี่อันแน่เรียกหญิงวัน
เออ
เซิร์นเสด็จ
พูดเล่นพูดเล่นอ่ะ
วอยอกวอยอก
นะน้องม่อนก็คือน้องที่น่ารักแหละแล้วก็น้องม่อนต้องมีงานประจำเดี๋ยวน้องม่อนจะมาเดินทางกับผมนะครับเพราะว่าผมจะจ้างน้องม่อนเป็นนางเอกประจำ
ซอง
เออทุกวันนี้ยังไม่ใช่นะ
โล
<laughs> เป็นนางเอกชั่วคราวแต่ไม่ค้างคืน หาเรื่องโดนด่าแหละเอาโอเคเดี๋ยวไปบ้านรักไทยครับเดี๋ยวคุยเล่นเยอะเดี๋ยวน้องเขาไปเที่ยวกันเพราะว่าวันนี้ผมตื่นกันเช้ามากแล้วก็อยากให้อูมาเจอบรรยากาศสวยๆแบบนี้ครับเดี๋ยวติดตามชมนะครับอ่ะเดินทาง เห็นเส้นทางแบบนี้อูคิดถึงที่ไหนไหมเนี่ย
อ่าคันคิดถึงหม้องใดวะเพราะว่าคันซำเหนือมันก็บ่โหดขนาดนี้หั้นนะ
นี่คือทางไม่ไม่เด็กๆเขาขับกันนะ คือถ้าขึ้นดอยที่อื่นโหดยิ่งกว่านี้นะ
พง เพราะว่าอู้ไปฮอดลาวเหนือสุดๆอู้ก็เคยไปมาแล้วพงสาลีก็บ่ได้ถึงขนาดนี้นะ
นั่นนะนี่นี่นี่เออใช่แต่ว่าเนี่ยคือยังได้อยู่แต่ว่าถ้าเกิดออกนอกเมืองไปจะยิ่งกว่านี้
เนาะ เออ แต่ว่ามันมันโค้งอยู่แต่ว่ามันทางดีทางอันนี้มันดีแล้วก็
ธรรมชาติดี เออ
อ่าธรรมชาติก็ยังหลายอยู่
ถ้ามอเตอร์ไซค์ขี่มาก็ระวังลื่นนะเห็นไหมเขียวหมดเลยเห็นไหมเนี่ยอันตรายมากดูดิ
แม่แม่นแล้ว อัน ทางซำเหนือนี่จิ๊บไปเลยเนาะพี่แน่เนาะ
ใช่บ้านรถไฟสิบกิโล
อีกสิบกิโลฮอด
น้องม่อนเมาแล้ว
อือฮึ
น้องม่อนเขาเมารักครับเขาไม่เคยไม่ได้เจอหน้าพระเอกมานานแล้วไง
<laughs> เออ
<laughs>
<laughs>
พูดเองแล้วก็หัวเราะเองด้วยไปแน่
น้องม่อนไม่ยอมมีแฟนรู้นะพี่รู้แล้วคิดอะไรกับพี่อยู่เนี่ย
เออ
คิดคิดมากด้วย
น้องคิดมากเลยนะน้อง
เออ คิดหลายอีก
น้องม่อนเขามีกิ๊กเยอะจะไปเข้าใจผิดนะครับทุกคน
โอ้โห
คิดหลายอีกว่าไอ้เนี่ยคิดได้อะไรวะ <laughs>
พี่คิดมากอยู่ทุกวันเนี้ย ถ้าม่อนแต่งงานได้พี่ก็จะดีใจมากเลยเนี่ยม่อนไม่ยอมแต่งงานนะครับพี่คิดมากเหมือนกันเนี่ย
เพชรเนี่ยก็ต้องเป็นเจ้าบ่าวให้น้องแล้วกันนะ
โอ้โห
สาธุ พี่ไม่ตัดออกนะ
โอเค ต้องตัดเพชรแน่
เอาแล้วเว้ย ม่อนเลยพี่จะอยู่ไม่สอนอะไรก็พอม่อนแล้วแต่ก่อนอาจจะเป็นมีนานะวันนี้คือเป็นม่อนแทนแล้ว
<laughs>
ว่าวหยอกนะพูดเล่นนะครับน้องม่อนข่าวน่าทะนุถนอมครับไม่น่าทำร้ายนะ
เบาหยอกพูดเล่น อืม
เดี๋ยวเราจะเดินทางกันไปบ้านรักไทยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะผ่านบ้านนาปลาแปลกแต่ว่าไม่แวะปางอุ๋ง นะครับอาจจะให้น้องอูไปแวะถ่ายคลิปเอาเองนะครับแต่ว่าหลักๆคือม่อนต้องได้กินขาหมูมันโถ แน่นอนอยากกินเมนูอื่นเพิ่มเติมไหมอ่ะ
อ๋อนี่ไงไอ้ร้าน ป้านวยอ่ะ
โอ้ย มีมีนะเออ
ข้าวซอยจริงๆกับหมี่น้ำน่ะอร่อย
เออเออเออใช่เดี๋ยว
เอออูต้องไปกินอู
โอเค
เออ
กินแล้วก็ติดใจแน่นอน
เออติดใจอาจจะได้เป็นลูกสะใภ้บ้านนี้ก็ได้
อ่า
ใช่ คนจีนอย่างเงี้ย
อ๋อแม่นบอก
เออ
จีนเออได้เถอะอู
ย่าเลยอู้ย่านเป็นลบกับแม่ย่า เดี๋ยวสิได้เฮ็ดคลิปลง YouTube ว่าอันเออคบกับแม่ย่าเฮ็ดคอนเทนต์ผิดกับแม่ย่าอยู่
ทะเลาะกับแม่ย่าทุกคืนทุกวัน ตีกันโอ้โห
เออตีกัน
อูต้องอันอันดับแรกอูต้องตีเส้นให้เป็นก่อน
เออตีเส้นให้เป็นก่อนเนาะ
แม่ย่าลูกสะใภ้ตีกันทุกวันครับลงคลิปนี่โอ้โหฮามากเลย
เออ <laughs> ยอดวิวทะลุทลายยอดตีกับแม่ย่า
ภาษาจีนภาษาลาวด่ากันแหลกเลย
<laughs> อันนั้นก็
มีไทยปนนะเออเอ้า
อ่าแม่อัน อันลูกไผ่เกี๊ยวซ่ากับแม่ย่ามหาปลัย
อย่าไปพูดเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่ได้มาเที่ยวไม่ได้มาเที่ยวบ้านรักไทยโอเงียบไว้
เว้าหยอกซื่อๆเว้า
เดี๋ยวคนบ้านรักไทยดูอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาอูไปกินของอร่อยบนบ้านรักไทยกับน้องม่อนนะครับเดี๋ยวดูบรรยากาศการเดินทางนะครับ
โอเค บ้านรักไทยแม่อ้อ
เออเข้ามาแล้ว
เข้ามาแล้ว
เดี๋ยวอูจะเห็นว่าเอ้ยมีเมืองจีนอยู่กลางภูเขาด้วยเหรอ้
โอ อันนี้ซาอูหลง
แม่นแล้ว
แม่นบ่บ่แม่น
แม่นแม่น
ซาอูหลงวะ
ใช่แล้ว
ว้าวค่อยหาเว้ามั่วเลยนี่
ประเทศลาวมีไหม
บ่ฮู้คือกัน
น่ะ
ต้นซานี่มี แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามีซาอูหลงบ่ล่ะ
อืม
ป๊าดสองฟากฝั่งเลย
คือขึ้นชื่อก็คือชาเพราะว่าบรรยากาศมันได้ยังไม่เห็นหมอกลงตลอด
แม่นแล้ว
ที่บนนี้เป็นเมืองนะมีโรงโรงเรียนด้วยนะ
อืม
เออ คืออูบอกขึ้นมาบนภูเขาอะไรลูกนี้มีโรงโรงเรียนด้วยบอกมี
อันนี้ยังมีอัน อันนี้เป็นอันนั้นวะเป็นยังขึ้นกับอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนเหรอ
ใช่แล้วแต่ว่าอยู่ติดชายแดนพม่านะ
อ๋อ
เห็นไหมเห็นดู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 ว่า
ป๊าด
ให้ดูสัมผัสแรกนะ
โอ้ สวยป๊าด งามเนาะ
เออ
อันนี้เมืองจีนเนี่ย
ขึ้นไปเที่ยวได้แม่นแล้วขึ้นไปเที่ยวบนไร่ชงไร่ชาได้วิวจะสวย
โอ้
ดูสวยไหม
สวย
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าค่อยๆดูก่อน ค่อยๆดูเจ้าค่อยดูแล้วเจ้าลองบอกดิว่า เป็นยังไงความรู้สึกเจ้า
ค่อยคิดว่าค่อยมาหาเซินหลง
พัดเถอะ เดี๋ยวค่อยจะพาเจ้าไปเบิ่งทางนู้นจะเห็นเมืองจีนเต็มๆรถนักเที่ยวหลายนะเนี่ย
โอ้ อันนี้มันส่วนหลายคนอีหยังอยู่บ้านนี่
เป็นคนจีนยูนานเป็นคนไทยใหญ่คนคน
คนจีนยูนยาน คนไทยยูนาน
ละว้า
คนละวาอ๋อ
อาหารก็เป็นนั่นแหละคืออาหารจีน เจ้าดูเดี๋ยวดูขวามือนี่ จะเป็นแอ่งน้ำสวยของบ้านรักไทย
อืม มันรักไทย อู้ อันนี้ โคมไฟ
แล้วกลางคืนนี่คือเขาจะติดไฟแดงมันจะสวยเขาเดินกันก็ประมาณสี่ห้าทุ่มมีมีถนน
ชุดน่ารักอ่ะ
อืม
ชุดอะไร
นู่น
ซื้อให้จ้ะฝั่งน้องมอนใส่ได้ป่ะนี่
ป๊าดฟังนี่
ไหน
มอนใส่ได้ป่ะล่ะเดี๋ยวพี่ซื้อให้เดี๋ยวพี่ซื้อ
ได้
ถ้าบอกว่าเป็นเมืองจีนอยู่เขตนอกๆนี่เสื้อได้นี่
อ่ะเดี๋ยวแวะก่อนเดี๋ยวแวะก่อนให้มอนดูก่อนเดี๋ยวเราจะแวะเป็นจุดๆไป
โอเค
สวยไหมอู
สวย
คิดว่าบนภูเขาจะมีเมืองอย่างนี้อยู่ไหมอ่ะ
โบคิด
อ้าวลงไปดูก่อนนอนได้เปลี่ยนใจนอนได้นะ
ป๊าด บรรยาเพียแน่บรรยากาศได้เลยดูดูสิอันมีควันขึ้นมาแบบคือแบบบรรยากาศเก่า
อ่ะลงก่อน น้องอูเป็นไงบ้าง
ๆงาม
ถูกใจไหม
ถูกใจ
ถูกใจใช่เลยนี่แหละคือสวรรค์บนแม่ฮ่องสอนที่เขาบอกว่าสวยที่สุดในแม่ฮ่องสอนนะตอนนี้นะ
ไอแน่คันอู้โดดลงไปนี่สิไปช่วยบ่ช่วยช่วย
ไม่ช่วยเพราะว่าเขาโดดไปหาปลากันอยู่
เอาไหมมา
นู่นเรือก็มีเรือก็มี
อ๋อคิดว่าตัวเองอยู่ท่ามกลางอยู่ชนบทของจีน
เออ
นี่หาววอเจียวอูคำวอตัวล่องซานตัวโอแม่น
What
<laughs> ภาษาจีนกับภาษามงใส่กัน
พานางเอกประจำช่องพี่ก่อนไปไปดูชุดก่อน แกจะได้ชุดชุดไหนจ้าน้องม่อน
เอาอยู่เทิงนี่อันเป็นที่พักว่ะ
ไม่แล้วก็คือเป็นที่พัก
อ๋อเดี๋ยวอูต้องไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วก็มองมา
จะสวยมากเดี๋ยวจะพาไปดูใจเย็น
สวยมาก ไอ้ที่ไซเดียแล้วบอล
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
อุ้ยอุ้ยระวัง
ระวังรถระวังรถ เดี๋ยวจะพาไปดูชุดก่อนเจมอนเขาอยากได้ชุดไหนเนี่ย ฮะ
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเรียกอย่างไรเพื่อนแน่เพื่อนจะเอาแบบนี้นะเออ
หญิงม่อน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 จะได้ชุดไหนครับ เดี๋ยวพาหญิงม่อนไปเลือกชุดก่อน
นู่น นู่นสวยอู
ไปดิไปดิโอ้หนึ่งชุด
อูอูให้อูใส่ชุดดีกว่า
อูไม่เหมาะไงอูมันเหมาะจะใส่ชุดบิกินี่อย่างเดียวเพราะหุ่นมันดี
ตายละเอาแน่มากเลยเหลือแน่มากเลย
<laughs> นะครับอันนี้คือของฝากอูสนใจอะไรมั่งบ๊วยลูกท้อพวกอะไรเนี้ยพับ มีทุกอย่างที่อยากกิน
อูเป็นลิงต้องถือลูกท้อ
ชิมได้ นะ
ตาลิงถือลูกท้อ
ถ้าลิงก็ได้อยู่ ไหนชุดไหนสวยชุดรูปหัวใจใช่ไหม เอาชุดรูปหัวใจน้องม่อนหน่อยม่อนก็ยังกำลังอยู่ในความรักครับพูดจริงพูดเล่นเนี่ยเอาชุดไหน อ่ะกี่ไหนชุดไหนสวยชี้มา ชุดไหนชุดไหน
ที่ไหนสวยเป็นแน่
อ้าวเมื่อกี้บอกชุดไหนสวยชี้มา ได้ให้เจมอนเขาเลือกชุดก่อนนะครับเมื่อกี้ก็ชี้มาสวยๆผมก็ไม่รู้ว่าชุดไหนนะครับนะเดี๋ยวถูกใจมอนก็ค่อยว่ากัน เขาซื้อมือถือใหม่มา
โอ้ยไอ้เนี่ยซื้อโทรศัพท์ให้
พี่ซื้อโทรศัพท์ให้อูเครื่องนึง
ยังบ่ทันได้ ยังบ่ทันได้ไอโฟนสิบสี่
คือมอนยังไม่สำคัญ
เดี๋ยวไอ้เนี่ย
ดราม่าอีกแล้ว
เป็นแน่นี่ไอ้เนี่ยซื้อโทรศัพท์ให้ยังยังยังบ่ได้อันยังบ่ได้อันถ่ายรูปจะเครือถ่ายก่อน
หลอกจับมือน้องม่อนอีกแล้ว ซื้อให้แค่หกหมื่นกว่าบาทเอง
แม่นทีแรกไอ้แน่ว่าอัน ไม่เป็นไรเอาเอา iPad ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอูจะรอ
พี่จะรอ ไอโฟนสิบห้าพอดี เออ
iPad อันหนึ่งสองสาม เอาเอาอันนี้แล้วให้มันเห็นว่าอันนั้นสุดเขตประเทศไทย อันหนึ่งสองสาม
เอาเต็มที่ไป
โอเค เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก็มู อ่ะลองดูก่อน
อ่า
มาเบิ้งให้ฮู้ว่าเขามาสุดประเทศไทยอะสิ
อืมนั่นพาข้ามไปพม่าเลย
นี่เขาคนไทยฮู้เป็นนะ
ไม่เหมือน
อ่ะ
พี่แน่เบิ้งไหม
เพศแน่หรอก
ไหน
ปูเขาเฮอเห็นเฮอเห็นท้องฟ้าเฮอเห็นขอบเขตอันนี้ถ่ายเอาจากกันเถอะพี่แน่ถ่ายให้อู้ไหมเห็นแต่มองนี้
อ่ะ
วันนี้ไม่มีคนตกปลาเนาะ ว่าแต่อากาศดีมากเลย โอ้เป็นไง
งามป้า
ต้องมาเย็นๆตรงนี้คือร้านหมูกระทะบ้านรักไทยนะ
ไม่หรอแม่
มอนชอบมากิน
แม่ร้านร้านหมูกระทะ
มอนน่ะชอบอ้อนเวลาพี่เน่ค่ะ พายิงมอนมากินหน่อย <laughs> พี่บอก
เด้อ
ค่าหมูกระทะไม่เท่าไหร่ราคาน้ำมันแพงที่เป่งเลย
อู้งามเอง
เดี๋ยวคืนนี้เราจะตางเต็นท์นอนกันตรงนี้จ้ะตรงนี้เลยอู
ฮะกลางเต็นท์นอนเลย
เนี่ยนอนริมขอบอ่างเก็บน้ำได้เลย
เออเพราะว่าทางเทิงมันเป็นโรงแรมห้าดาวแล้วพี่แอนแน่ก็เลยจะพาไปนอนแต่ว่านอนหน้าโรงแรม
เออกางเต็นท์นอนนั่งแรงไง อนุฝั่งพม่านะที่หมอกขึ้น โอ้โห
ทำไมอยู่ตรงนั้นโอ้ฟังเขามา
นู่นนะเออ ไปแล้ว
โอ้ โอ้ก็ไม่อยากไปไกล
ฝนนู้นน่ะนู่นน่ะข่าวดูนะตอนแรกจะให้ม่อนกับอูขึ้นไปนะครับพอดีฝนตกแล้วก็หมอกก็ เยอะกว่าจะมองเห็นแต่น่าน่าจะสวยอยู่แหละถ้าเกิดขึ้นไปตอนเช้าเออ หาเรื่องสาวๆขึ้นไปบนดอยดีกว่าตรงนู้นนะครับเนอะ ที่ผมเคยขึ้นไปครั้งกับแสงมนนะครับ วันนี้น้องอูก็น่าจะได้อยู่มั้ง แต่งตัวมาซะสวยอย่างนี้คือให้เดินลุยเขาก็น่าจะดีอยู่ แต่ต้องได้กินหมูขาหมูพันปี
อยู่ข้างบนนี้หว่าถึงข้างบนจะเตี้ยหรือเปล่า
อืม อืมใช่
สวย
รีวายนะครับ เปิดให้เข้าไปเที่ยวชมประมาณสิบโมง น้องมอนบอกว่าอยากมาชาสาพี่ก็เลยจัดเลย เป็นการเข้าวิววิวสวยเหมือนกัน ตัวนี้ขึ้นมาถ่ายภาพได้ครับ เก็บเรื่องราวแล้วก็บรรยากาศของบ้านรักไทยได้เป็นอย่างดี โอ้ไง ชอบไหม สาวดอย อูตกลงบ้านอยู่ดอยไหมเนี่ย
ฮะ
บ้านอยู่ดอยไหม
บ่ได้ดอยบ้านอู้ทุ่งเพียง
ทุ่งเพียงคืออะไรวะ
พื้นราบ
พื้นราบอ๋อ
ที่แน่บ้านอู้มีมีพื้นดอยใช่
ก็หลังข้างหลังเป็นติดน้ำติดภูเขาอยู่เนี่ย
เอาไม่ได้ขึ้นไง
นี่นี่น้องม่อนพามาแล้วน้องม่อนแสดงว่าเคยแอบมากับกิ๊กอยู่ พี่ไม่เคยขึ้นมาตรงนี้ เคยเข้ามาพักอยู่ ที่ห้องพี่สา โอ้ นี่ ม่อนนอนกับใครเอ่ย
ไม่เคยมา
ไม่เชื่อจ้ะ
ครั้งแรกเนี่ย
ม่อนไม่มีครั้งแรกหรอกพี่รู้ว่าแอบมา
ยังไม่ได้มาเลย
อุ้ยลมเย็นมากว่ะ ว้าโถ
อ่า
วิวได้วิวได้
โอ้ยเย็นมาก อากาศดีมาก
เออ
เพนเนี่ยหอบแล้วใช่ไหมเนี่ย
อุ้ย หอบดิที่นี่ที่พักใหม่พี่เพิ่งจะเห็นเนี่ย
อันนี้เขาเพิ่งสร้างใหม่
เออที่พักใหม่เยอะ ที่พักเยอะครับตอนนี้คือเป็นโดมก็มีแล้วก็เป็นอย่างนี้ก็มีคือได้คนเราวิว แต่คราวนี้คือผมจะจะอยู่สองที่นี้เป็นเป็นหลักนะครับเพราะว่าเป็นไฮไลท์ ตรงนี้ก็ดูดีนะครับน่าน่าน่ามาพักผ่อนน่ามาเที่ยวได้อยู่ แต่ไม่ควรพลาดคือบะหมี่ บะหมี่อะไรนะที่ม่อนอยากกิน
มีซิง
บะหมี่ซิง
มีซิง
พี่ก็ชอบกินอะไรจากซิงซิงนี่แหละ
มีซิง
มีซิงก็มีซิงได้ยินอะไรผิดๆเป็นเพียง
อันนี้อันนี้ฟังเป็นอะไรเนี่ย
เอ้า ก็มีซิงก็มีซิงนี่ก็ตามนั้นแหละเออ
ซิง น้ำไงมีซิงซิงแห้งซิง
เออ
ซอเสือ
เออ
น้ำ
กับซอซาเอ้ย ซอที่มันมี
ซอโซ่
ซอโซ่กับซอซามันออกเสียงต่างกันหน่อยไหนภาษาไทย
ชิงกับซิง
ชิง
เออกระซิงมันคนละความหมายกันเออ
ซิง
เออ
ชิงนี่อยากเอาชัยชนะไงถ้าซิงนี่อีกแบบนึง
เออ สิ่งนี้คือยัง ผุดพอง
ด้วยอ่ะซิงชิง
เราจะเปลี่ยนแผนขึ้นไปบนนู้นดีกว่าไหมสาวๆยังไม่เหนื่อยสาวๆบอกอยากขึ้นไปบนดอยผมจะจัดให้ดูนะครับมันมีทางขึ้นอยู่ครับแต่ว่าต้องเดินเลาะตามตะเข็บชายแดนไทยเมียนมาแต่ว่า วิวตรงนู้นน่ะ จะเห็นทางฝั่งพม่าตรงนี้เป็นฝั่งพม่านะครับเราก็จะเห็นอ่าทาง หมู่บ้านไทยใหญ่หมู่บ้านละว้าหมดเลยนะครับโอ้ตรงที่แบบนี้ก็สวยนะทุกคน นะแต่ว่าเดี๋ยวให้น้องๆไปกินข้าวดีกว่า
โอ้ไหวไหมเมืองจีน
นะครับแต่ด้านในคือเพลงจะดังแต่วิวได้อยู่
ไม่แน่ดูโอ้โอ้ไหวไหม
โอ้ทำหน้าตา
บอก
โอ้อยู่ดอยสักเดือนนึงไป สู้มอนไม่ได้มอนมันเซียนอยู่มันไปพี่บ่อยแล้วเนี่ยอืม
ไปกับพี่เดนคือต้องทำใจอ่ะ
เออ
ไปขึ้นดอยกับอันไปขึ้นดอยผาแดงพี่แน่ขึ้นชั่วโมงเดียวไปท้าอูอยู่ดอยชั่วโมงนึงพอดีอู้ฮอดพอดีพี่แน่
เออ
อ่าเดี๋ยววิ่งให้ดูเดี๋ยว
ย่างลงมา
เออ
วิ่งขึ้นให้ดูอ๋อ
อ่ะ เอาอูไปทรมานหน่อย
พูดไปตอนนี้เองนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้สาวๆไปกินข้าวก่อนเอาแรงก่อนครับจะได้ไปย่อยอาหารด้วยนะครับเนี่ยเดี๋ยวไปกินร้านเนี้ย
ป๊าดอูฮูแล้วมันบ่ได้ขึ้นง่ายๆเบิ่งก็ฮู้
เออทางนี้ยังเหนื่อยเลยทางนู้นชันกว่านี้
แต่ก็ไม่เคยขึ้นไปเหมือนกัน
เอออ่ะเดี๋ยวรอรอดูก่อนดูก่อนถ้าแดดไม่ออกหนักฝนไม่ตกเดี๋ยวไปได้อยู่นะครับเดี๋ยวให้น้องๆเก็บภาพก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะครับ เอาเลย
เกิดมาบ่เคยเห็นเอ้าอันน้ำชาอยู่ในนี่บ่
ชิมชา เปิดเลยไม่เป็นไรมันมีเพลงอยู่
ว้าว Amazing
แหลกด้วยแหลกด้วย
พี่เนี่ยยังมาจ้องอยู่
ปากพองปากพอง
ว้าวสดชื่นอู้หอม
แซ่บบ่
แซ่บ ว้าวอร่อยจังหู้เอาบ่ เอาอยู่เหนือบ่แม่นอยู่ใต้
ไกลแล้ว ไกลแล้วไกลแล้ว ตอนนี้ผมสั่งอาหารมาให้น้องอูกับน้องม่อนรับประทานนะครับก็จะมีอันนี้คือต้มต้มไก่ดำนะครับแล้วก็จะมียำใบชาแล้วจะมีขาหมูพันปีแล้วก็จะมีผัดหมูกับไอ ของแล้วก็จะมีผักกาดของคนจีนกิมจิแล้วจะมีข้าวนะครับ
กิมจิ ค่ะ ข้าว
เราขาหมูมาก็เดี๋ยวรับประทานกันเลยนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลง เพราะหน้าตาแต่ละคนนี่หิวโซมาแต่ไกล
เอาเป็นทอดไหมเปลี่ยนเออไม่ได้
อือหือ
กิมจิขาหมูไหมคะ
ตอนนี้อาหารมาแล้วนะครับเดี๋ยวน้องๆก็จะกินข้าวกันก่อนนะครับเมนูวันนี้ก็จะเป็นเมนูเซตนะครับเปลี่ยนจากไอ้ที่ผมเอ่ออยากกินกันก็คือจะเป็นไอ้นี่คือต้มไก่ดำเปลี่ยนจากไอ้ต้มจืดหมูไชมอนเนาะ
มอนเอาข้าวไหม
ใช่ใหญ่ต้มจืด
พันกว่าบาทประมาณพันหนึ่งพันสองไม่เกินเนี้ยนั่งกินได้มาสามสี่คนแล้วก็นี่สิ่งที่ม่อนอยากกินมาแล้ว พวกเดียวกันเอง
เนี่ย
เออ
ใฝ่ฝันมานานแล้วนะเนี่ย
นี่น้องอูอยากกินไงเลยเปลี่ยนให้จากเป็นต้มจืดก็เป็นต้มไก่ดำ อ่าผมอยากกินอันนี้ แต่อันนี้เป็น original ของไอ้บุญขึ้นมาบนบ้านไทยก็คือกิมจิก็คือผักกาดดองอร่อยมาก
เออไป กิมจิค่ะ แม่เอาถ้วยมา
คือ
กับข้าวจ้า
พี่ไม่เน้นข้าวพี่เน้นกับข้าวจ้ะเพราะว่าพี่จะกินมันโถพี่ไม่ได้กินนานแล้ว
โอเคค่ะ โอเค โอเค
อูวันนี้อูต้องได้กินจ้ะ
โอเค
อ่ะ
กินให้หมดนี่แหละ
เชิญรับประทานจ้ะน้องม่อน
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวดูสาวๆกินก่อนนะครับ
เดี๋ยวขอ เดี๋ยวขอ
ไม่อูอยากกินมันโถ
เอาเลย
กินมันโถ
มูอูลองมันโถกันไหม
ลอง
เดี๋ยวจะอิ่มข้าวกินที่บ้านก็ได้จ้ะข้าวคลุกน้ำปลา
ไข่ดาวก็ได้แน่
เออ
ไข่ต้มก็ดี
ข้าวไข่เจียวพอข้าวข้าวไข่เจียวพอ อ่านะครับแล้วให้น้องๆทานก่อน แล้วมอนไม่กินแน่
เดี๋ยวนะ
คนสวยนี่ลีลามากเลย รอดูม่อนกินพวกเดียวกันเองเนี่ย
ต้องกินอะไรดีมอน
เมื่อกี้ก็มันโถไงไอ้ข้าวหมูมันโถไง
เนี่ยนะอ่ะ
เดี๋ยวกินพร้อมๆกับอูอ่ะ
อ่าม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 าอืมขาหมูวันนี้ขาวมากทุกคนลองดู ขาวขาวนะเออ
อ๋ออย่างนี้เอาอูอูบอก
อย่างนี้ก็ได้อย่างเงี้ย
เห็นไหม อ่ะ
อ๋อ
แล้วก็อ่ะสมมติว่าเราจะกินอันนี้ก็ได้อ่ะยำด้วยใบชาเลย
เออ โอเค
เออ
อ่ะใบชา
กินแทนข้าวไง อยู่ อยู่ลาวอาหารจีนก็เยอะไม่ใช่หรอ แต่ส่วนใหญ่เป็นปิ้งย่างเป็นปิ้งย่างมาลา
ไม่ค่อยได้กิน อุ้ยปิ้งย่าง บ้านของเอ่ย
โอ้ยชอบกินปิ้งย่างมาลาครับ
หม่าล่า
เออ
จีน
เออ
อ๋อให้เราได้กิน
พี่ต่อให้ก่อนเลยจ้ะ พอดีตอนนี้คือประมาณเก้าโมงกว่าไงก็เลยแบบว่าให้น้องๆตุนพลังก่อนเดี๋ยวจะพาไปทรมานนี่คือบทโหดที่ต้องทดสอบนะครับของสาวอู
วันนี้กินนั่นวันนี้อันอาเฮียมาเลี้ยงเหล่าเหลาเพื่อนเรา
ถ้าไม่ พี่จะไม่ให้อยู่นานเกินหนึ่งเดือนจ้ะ <laughs> ตั้งแต่อูมาอยู่นี่พี่พี่รู้สึกว่าพี่หมดไปเยอะมากเลยจ้ะ
มันคือคำใหญ่ อร่อยไหม อืม
เออเป็นไง
อร่อย
อาหารจีนกับอาหารลาวเหมือนกันไหม
อืมโอเค
มันยังไงอะ
อืมโอเค
บอกคือนี่คือไม่ไม่เหมือนนะ
อาหารเหมือนที่ลาวไหม
บ่คือ ไม่เหมือน
เออ ปกติอูชอบกินข้าวเหนียวอะไรเงี้ย
มันจะมีอีกแบบที่มันทอดอันเนี้ยอันนั้นก็
เออ
คนนะก็อร่อย
เออใช่
อันนี้แซ่บอ่ะเฮียเนี่ย
อ่ะ
อันนี้แซ่บ
อันนี้คือของชอบพี่ไง
แม่นบอก
พี่ชอบกินอะไรชาชา <laughs> ใบชา
โอ้เย็นชาเหรอ
เออชอบไม่ชอบเย็นชาแต่ชอบอะไรชาชากินแล้วรู้สึกว่ามันเออกระปรี้กระเปร่าเงี้ย
เป็นครั้งแรกที่กินใบซ้าย
เออ
อืม กิมจิอร่อยมากอ่ะ
กิมจิที่นี่ขึ้นชื่อแล้วบนบ้านรักไทยพี่ซื้อไปโลอะ
เดี๋ยวไปซื้อ
ราคาราคาราคาส่งหกสิบบาท <laughs> โอเคกินข้าวก่อนนะครับ เจอูจะกินขาหมูครับ
แต่ไปอยู่บ่
อ่ะ
เจอูถ้าในลาวนี่เขาเรียกว่าอะไรอบอบขาหมูไหม
อุ้ย อ่ะก็ขาหมู
หรอ
แม่นก็ขาหมูแบบนี้ก็มีคือกัน ข้าวขาหมู อู้กินมาก
เออเออใช่ใช่ใช่ข้าวขาหมู เออใช่อะไรนะฮอนนะ
ฮ้อน
พี่เอบอกที่พี่พี่ ไม่ค่อยคุ้นเคยกระทะทองแดงไง
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ร้อนเหมือนกัน
เดี๋ยวไปนำกัน
ไม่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 ไปอ่ะสัตว์พี่ไม่ชอบกระทะทองแดงจ้ะพี่ชอบกระทะทองเหลือง
บอ ลงกระทะทองขึ้นขึ้นต้นงิ้วก่อนแล้วก็โดดลงกระทะทองแดง
ไม่ไม่ไม่ พี่จะไม่ทำอย่างนั้น
บอต้นงิ้วอู้สิเอาผ้าไปทากหนามเอาให้หมด แต่บอ
แซ่บ
แซ่บ
อร่อย
เห็นน้องกินได้แล้วก็ดีใจ
พี่ไม่ กูต้องกินไก่ตุ๋นเนี่ย
แม่แล้ว
ไก่ยาจีนเนี่ย
เออเนี่ยโดไปเดี๋ยวอูต้องใช้แรงเยอะน
นี่
แม่แล้ว
ะ เออ
จับกล้องมาอย่างจับกล้อง
ให้กิ้งลงเข่า
อ๋อ
<laughs> พี่จะพาข้ามไปฝั่งพม่า แต่จะต้องขึ้นบนดอยสูงๆที่เห็นอะเราให้ดีใจกันไง
อันนั้นเด้อทุกคนแกงนี่อ่ะกินทุกอย่างมาเด้อตีนแล้วไม่ให้แอนแน่
กินทุกอย่างเหลือตีนไว้พี่พอจ้ะพี่ชอบกินตีนจ้ะคนดูรู้อยู่
แม่แล้ว
พี่ไปไหนพี่กินแต่ตีนจ้ะ
ตีนไก่
อืมมีแฮง
อืม อืมดูมอนดูอูกิน
อร่อยมากเลยนะ
ชื่นใจ ไงจ๊ะ
แซ่บ
เพลงช่องไม่ได้แดกเลย <laughs> พูดเล่นพูดเล่นกินกินเดี๋ยวจะกินนะจ๊ะเห็นมัน
เริ่มกิน เกือบพุ่ง
เห็นมันกินได้พี่ก็ดีใจนะจ๊ะ อ่ะโอเค
มันเกือบพุ่งเลย
กินกินกินก่อนครับนะเดี๋ยวน้องๆเอ่อกินไม่ลงครับนะ
นี่ จิ้มจิ้มน้ำแจ่ว
น้องๆหน้าไม่ค่อยได้เหมือนผมครับ
แล้วก็กับข้าวเนาะ
เออ
เพราะปกติกินแต่ข้าวเหนียวไม่นึ่งข้าวเจ้า
เออกินนะกินได้ก็ดีใจ พี่ใช้งานคุ้มไม่ต้องกลัวรับประกันว่าอูหนักแน่นอนมากับพี่พี่ใช้งานเต็มๆอ่ะ นะครับกิน
เตรียมใจ
กินกินกินเต็มที่เดี๋ยวขออนุญาตกินกันก่อนนะครับเดี๋ยวจะพาน้องๆไปดูต่อ
มาพี่ได้กินไหมคะ
ได้จ้ะ
มาค่ะ
จ้ะมา เดี๋ยวเราจะล่ำลาบรรยากาศที่บ้านรักไทยไปกันก่อนนะครับตอนนี้คือสิบโมงกว่าแล้ว
ฟ้า ฟ้าครึ้ม
ผมว่าจะพาอูขึ้นไปยอดดอย
แม่นแล้ว
แต่ว่าได้ขึ้นไปก็คงไม่เห็นอะไรเลย
แม่นแล้วเพราะว่าหมอกมันลงต่ำหลาย
เออเออก็จะได้เห็นแต่แบบพื้นขาวๆนะไม่เชื่อลองดูขาวไม่ขาวก็ลองดู ขาวไหม
ขาว
ขาวมากขาวหน้า เก็บไว้นานๆ
เนี่ยเดี๋ยวก่อนอะไร
ฮะเล็บเล็บเอออ้าวเป็นไงอ่าบอกความประทับใจหน่อยเร็วมาที่นี่
ประทับใจหลายเพราะว่า บ่คิดว่าอยู่ไทยมันจะมีแบบนี้หั้นนะเพราะว่าแต่ เราไป ไปเขต
อืม
อีสานมันก็บ่ค่อยมีภูเนาะ
เออ มีอยู่แต่ว่า
มีอยู่แต่ว่าบ่ค่อยเห็น
จะไม่ได้หนาวหนาวก็คือตอนเช้าอันนี้คือ
แม่น
จะสิบเอ็ดโมงแล้วนะครับก็ยังเย็นอยู่
อันนี้อากาศ
ยังบรรยากาศดีอยู่เย็นทั้งปี
อากาศคล้ายๆอ่า อ่าคล้ายๆแบบ แถวไซสมบูรณ์ไซสมบูรณ์อยู่อยู่ในตัวเมืองไซสมบูรณ์อากาศจะประมาณนี้
อืม
เวลาสิบโมงแล้วสิบโมงหรือว่าอิหยังเวลานั้นอ่าอากาศมันจะลงต่ำแบบนี้แหละ
เออ
คล้ายๆกันแต่ว่าความประทับใจก็คือ
บรรยากาศแล้วก็
บรรยากาศ
แล้วก็สิ่งปลูกสร้างที่เขาเนรมิตมาคล้ายๆเมืองจีนแล้วก็มีของฝากก็มีอาหาร
สิ่งปลูกสร้าง เมืองจีนของฝาก ของที่ที่สำคัญคือประทับใจของกิน <laughs> อิ่มจังตังอยู่ครบ
อิ่มตังตังอยู่ครบ ตามสโลแกนน้องยุทธเลย
<laughs> อันบ่มีเงิน
ไม่เป็นไรพี่พามาวันนี้เดี๋ยววันหน้าน้องยุทธจะไปเที่ยวลาวพี่ทำเที่ยวลาวทีมงานพี่ไปเที่ยวลาวอาจจะมีม่อนไปด้วยอย่างเงี้ยก็ ต้อนรับหน่อย
แม่นได้เต็มที่
เอาข้าวเหนียวปลาแดกต้อนรับก็พอแล้ว
แม่นเต็มที่บ่คันถ้าแบบพี่บุญธรรมกับพี่ยุทธแบบไปหลายมื้อนะคันถ้าแบบบ่อยากเที่ยวแค่เวียงจันทน์นะ
เออ อืม
อยากไปเที่ยวบ้านอู้หรือว่าอยากไปเที่ยวตัวเมืองไชยสมบูรณ์ไปได้เดี๋ยวให้พ่อมารับ
อืม เออ
มี
พอมารับได้จะจะมีกองร้อยมารับก็พอ
เอามานำติดรถมานำ บ่มีบ่มีบ่มี
วอยอกว่าไม่มีเออเดี๋ยวเราประสานงานอย่างดีแล้วก็ไปนอนชิวๆที่บ้านน้องอูมั่งจะลองดูดิครับว่าตัวเมืองไซสมบูรณ์ว่าจะ
แม่น
เอ่อเหมือนที่อูพูดหรือเปล่านะครับแต่แต่ที่นี่คือเป็นเมืองท่องเที่ยวปลอดภัยเรื่องของการที่ว่าจะมาพักกางเต็นท์ก็นอนได้ตรงนู้นจริงๆพี่จะพาอูอะมากางเต็นท์นอนแล้วก็ย่างหมูกระทะก็คือจะสวยแบบหนึ่งเพราะจะติดอ่าโคมไฟมีดอกเต็งอะไรเงี้ยคืออีกแบบหนึ่งแต่คราวเนี้ย
เออ
ม่อนอะเขาอยู่ไม่ได้เขามีนัดกับกิ๊ก
เออ เออแม่นแล้ว
อีกแล้ว
แล้วก็รอให้เดี๋ยวกิ๊กเขาจะรอเกอร์เราก็เลยต้องรีบลงไปตามนั้นเลย
<laughs> ทุกคนอันไซสมบูรณ์อยู่อันตัวเมืองหั้นน่ะ
อืม
จะอันเมืองอนุวงศ์หั้นมันจะห่างจากบ้านน้องอูประมาณแปดสิบกิโล
อืม
แต่ว่าอากาศอะน่ะมันจะหนาวคล้ายๆซำเหนือมันห่างจากบ้านน้องอูแปดสิบกิโลก็จริงแต่ว่าอากาศมันจะเปลี่ยนคือแบบซำเหนือเลยหนาวหนาวตลอดปี
อ๋อ อืม อืมนะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาเท่านี้ก่อน
แม่น
วันหน้ากลับมาใหม่พาคนรักมาก็พามาเที่ยวได้
แม่น
คค้างได้เจอเหมือนว่านอนอยู่เมืองนอกก็กันอุ่นเลยอ่ะเชื่อพี่
เออ เออคน
พี่เรียนมา
คนรักก็คือพ่อคือแม่คืออ้ายคือน้องพาพ่อพาแม่มา
เออ ตามนั้นเลยนะครับก็เดี๋ยวอูไปกับพี่ต่อแม่ฮ่องสอนยังมีอะไรดีอยู่อูยังไม่ได้เข้าป่าเลย
แม่น แม่น แม่นยังบ่ได้ไปทึกเสือน
อาจจะต้องไปนอนที่เถียงนาของน้องยุทธอาจจะไปพาไปนอนห้วยแก้วเอ้ยไม่ใช่ห้วยเออห้วยแก้วล่างนะบ้านน้องยุทธแล้วก็อาจจะไปห้วยกุ้งห้วยกุ้งที่อูบอกว่าทางในประเทศไทยอูไปได้หมดแหละพี่อยากให้ดูทางหักศอกแบบสามเหลี่ยมแล้วก็ถ้าล่วงไปก็คือไม่ต้องสืบ
<laughs> พี่แนวอู้ขี้โม้ <laughs>
พี่ห้ามน้องอูไปโดยพลการเพราะว่าถ้าไม่มีคนท้องถิ่นไปจะลำบากเพราะมันต้องใช้ภาษาท้องถิ่นคือภาษาปากกยอเป็นหลัก
แม่น อู้มาแม่ฮ่องสอนนี้คืออู้บ่ได้ไปไสคนเดียวเลยเพราะบ่บ่กล้าจะไปเพราะว่าเวลาคำเว้าเราหั้นน่ะเวลาอู้เป็นคนลึงลึงเว้าลาวแล้วเวลาเราไปซื้อเครื่องแล้วบางคำเวลาสิเว้าไทยแล้วมันบ่ออกหั้นนะแล้วก็เลยบ่ไปคนเดียวมีตั้งแต่
มันแปลก อืม อืม
พี่อันแน่มารับหรือม่อนมารับถึงจะไปว่าบ่ออกห้องเลยคันถ้าอยู่ผู้เดียวนะ
เออ นะ ก็ตามนั้นเลยเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะพาน้องอูไปเที่ยวต่อรอติดตามชมการเดินทางของผมและน้องอูนะครับว่าจะไปไหนบ้างนะขอบคุณน้องอูมากเลย
แม่น ขอบคุณมากค่ะ
น้องอูสาวน้องซานแล้วก็น้องม่อนครับขาตั้งกล้องข่าวๆที่เราคิดถึงกันนะทุกคนเดี๋ยวม่อนจะตามไปทะเลม่อนให้ผมซื้อชุดบิกินี่แหละเราจะมาดูแหน่ <laughs> แม่สอนเล่นน้ำทะเลกันครับทุกคน
เบื่อพี่แน่ละ
โอเคไปเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย